สวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาตั้งรอบดักกบนะครับ ก็รอบที่ผมเอามานะครับก็เป็นรอบดักปูนะครับผมจะเอามาดักกบนะ แล้วก็เหยื่อที่ใช้นะครับก็เป็นเหยื่อปลาซับนะครับ โอเคนะครับเราก็มาเริ่มดักกันเลยว่านะ มาครับ ก็จะดักไป กลางๆหน้านะครับ ตอนนี้ก้าวกำลังสุกแล้ว ก็จะดักไปตรงนี้นะครับมันเป็นหลุมอยู่นะ เป็นหลุมแล้วมีน้ำน้อยๆนะครับ ก็ตีสวยมากเลยตรงนี้ เตะสวยตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะมีก๊อปไม้นะแต่ว่า ก็ดักดักไปก่อน นี่ครับ มันดึงจากไหนล่ะ โอเคนะครับก็ตอนนี้ผมได้ดักกบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันตอนเช้านะครับว่าจะได้ไหมนะครับ สวัสดีตอนเช้ามืดทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู รอบดักกบนะครับที่ผมได้ดักเอาไว้แหลกเมื่อคืนนะครับ ก็ลองมาดูกันตอนเช้ามืดนะครับว่าจะได้ไหม เราก็มาเริ่มดูเลยนะครับ มาดูลูกแรกกันก่อนนะ ผมดักเอาไว้ในสวนปาล์มนะครับลูกแรก ได้ไหม ไม่เลย <laughs> คงจะไม่ได้นะครับ อืม ไม่ได้ตัวเดียวนะครับ เหยื่ออะไรก็ยังมีอยู่เลยนะ ไม่ได้ เรามาดูอันที่สองกันนะครับว่าจะได้ไหมนะ อันแรกไม่ได้นะครับ จะได้ไหมได้ไหม เออ น่าจะไม่ได้นะครับ <laughs> เออเอาลอบดักปูมาดักกบมันจะได้หรือ ไม่ได้นะครับ <laughs> เหยื่อยังมีอยู่เลยนะ ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่ง มาครับดูกันต่อนะ ดูมาสองอันแล้วนะครับไม่ได้อันเดียวเลยนะ ก็มาดูอันที่สามนะครับว่าจะได้ไหม ดักเอาไว้ในกลางหน้าด้วยนะครับ ได้ไหม คงจะไม่แล้วนะครับ ใส่นิ่งกึบเลย ตรงนี้เตะสวยมากเลยนะครับ ลองลุ้นดูว่าจะได้ไหม อ่าได้นะครับ ได้หนึ่งตัว อ่าได้มาแล้วนะครับหนึ่งตัว สองสองสอง <laughs> ได้สองตัวนะครับ ไม่ได้ลบหน่วยตีสามนะครับ ได้มาสองตัวเลยนะตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ <laughs> รอบดักปูเอามาดักกบ ก็ได้พ้นเหมือนกันนะครับ อ่าป้านลามาแบบนี้ ได้สองตัวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอากบใส่ตุ้งก่อนนะครับ นี่นะครับ สวยเลยตัวนี้ตัวใหญ่ ได้มาสองตัว โอเค ก็ตอนนี้ก็จะว่างแล้วนะครับ ก็ได้มาสองตัวแล้วนะ <laughs> ฟ้านจริงวิธีนี้ เอารอบดักปูมาดักกบนะครับ <laughs> ก็ยังเหลือรอบอยู่อีกสองอันนะครับ ไปครับไปลุ้นดูกันต่อนะว่าจะได้ไหมนะครับ มาดูรอบที่สี่นะครับ ได้ไหมวะ เงียบเลยนะครับ ไม่ได้ <laughs> มาดูรอบอันสุดท้ายกันนะครับ ได้ไหมอันสุดท้ายนี่ หรือว่าจะได้อันเดียวตั้งหมดเลย ได้ไหม น่าจะไม่แล้ว <laughs> ได้อยู่รอบเดียวนะครับ อืมไม่ได้จริงนะครับ ไอ้เลย <laughs> ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ได้นะ ก็ปุ่มตำต่างมันก้าวด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่ก้าว <laughs> อืมยังอยู่เลยนะครับ เงียบปลาซับ ก็ดวงอาทิตย์แก่ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็น่าจะตีอกแล้วนะครับ ผมมาเหล็กตีห้านะ ตอนนี้ก็ตีอกแล้วแหละ ก็ดูกรอบตุกรอบแล้วนะครับ รอบดักกรอบนะครับ โอเคนะครับ ก็สรุปว่า กบที่เราได้นะครับ ก็ได้มาสองตัวนะครับ ตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ <laughs> ก็ผมดักไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะครับ แต่จริงก็ต้องจ่ายนู่นนะครับ ต้องจ่ายรอบกล้องดักกบโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ว่านี่แต่นี่ผมจ่ายรอบดักปูนะครับเอามาดักกบนะ มันก็เลยไม่ค่อยได้นะครับ เราต้องจ่ายรอบดักกบโดยเฉพาะเลยนะครับ เพื่อเป็นกล้อง ปากอีสานนะครับเคยก็ตั้มเหมือนนะ ปากใต้นี่ ไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่ามีใครมาดักกบมั่งหรือว่าตรงกบมั่งนะครับ ไม่มีนะครับปากใต้ มีก็คงมีหน่อยผมว่า ปากใต้ก็ไม่ค่อยนิยมนะครับ ในการดักกบตรงกบนะ ส่วนมากก็โล่เลยนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะ ก็ได้กบมาสองตัวนะครับ คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับผม เจอกันไหมนะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs>